สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนะครับ สวัสดี FC ทุกคนทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังในคลิปวิดีโอนี้กับช่องศรัทธาปาฏิหาริย์ขอให้ปาฏิหาริย์และสิ่งดีๆนะครับเกิดกับชีวิตของผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาของคลิป คำเตือนนะครับให้รับชมเพื่อความบันเทิงหรือเพื่อความมงคลเท่านั้นนะครับตัวเลขเป็นเลขมงคลนะครับไม่ใช่เลขสูตรไม่มีสูตรให้ไม่มีสูตรแจกและไม่มีการคำนวณสูตรให้ดูใดๆทั้งสิ้นนะครับย้ำว่าผมไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภท นะครับ การวิเคราะห์นะครับและตัวเลขนะครับเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณและสติในการรับชมรับฟังคลิปวิดีโอด้วยนะครับสำหรับผู้ที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับผมฝากกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจก็ถือว่าเป็นค่าครูกันนะครับและขอกราบขอบพระคุณที่เสียสละเวลารับชมรับฟังโฆษณาของเราจนจบนะครับเป็นคลิปไม่ยาวหรอกนะครับอย่างมากก็แค่11 12 นาทีนะครับก็จะประมาณ8ถึง12 นาทีถ้าอยู่ประมาณนี้แหละนะครับเนาะ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็เป็นการวิเคราะห์เลขมงคลฮานอยนะครับเลขมงคลฮานอยประจำวันที่ 10นะครับเดือนมีนาปี 65นะครับก่อนที่จะไปวันที่ 10นะครับเรามาดูของวันที่ 9 วันที่ 9 นี่ซึ่งเป็นวันที่ 177นะครับ177 วันยังไม่เคยหลุดแม้แต่วันเดียวนะครับสำหรับตัวเด่นนะ4ตัวนี่นะครับ4ตัวเด่นนี่คือตัวนี้พวกนี้ก็คือผมประกบเป็นกำลังให้เฉยๆนะครับนะทีนี้มาดูกันตั้งแต่รอบ4โมงนะครับกรอบเวลาก็เหมือนเดิมนะครับเวลาที่ ใช้เป็นหลักนะครับเวลาที่เป็นหลักที่เขาจะมาก็คือ5โมง6โมงและ1ทุ่มนะครับแคบเข้ามาก็คือ5โมงกับ6โมงกับ1ทุ่ม หรือเวลาเดียวนี่ก็ให้ดูพิกัดที่เวลา6โมงนะครับนะทีนี้ผมจะ ให้ดูผลผมจะนำผลมาดูซิตั้งแต่รอบเวลา4โมงกันเลยนะครับผลก็คือนะครับ93602นะครับ93602นะครับ2มาแล้วนะครับ นี่เด่น เห็นไหมครับเด่นมันจะโผล่มาเรื่อยๆนะครับรอบแรกจะไม่ค่อยพลาดนะครับเดือนกุมภาเนี่ยรอบแรกเนี่ย4ตัวนี้พลาดไปแค่2วันนะครับเดือนกุมภาที่รอบแรกที่ไม่มี4ตัวเนี้ยพลาดไปแค่2วันนะครับทีนี้มาดู รอบพิเศษนะครับก็คือรอบ5โมงนะครับผล93187นะครับ5โมงนะครับตรงเวลาเป๊ะเลยนะครับเหมือนโทรบอกกันมาเลยนะครับ8นะครับ7เห็นไหมครับตัวเด่นมาแล้วนะนี่87มีไหมมีครับ7887นะ นะครับ 931ทีนี้มาดูนะครับรอบ6โมงนะครับ663ครับ49นะครับ49นะครับ4 6 6 3 4 9มีไหมมีครับตรงๆนะครับไม่ต้องกลับนะ49นะครับผม แล้วก็มาดูในรอบสุดท้ายครับ006นะครับ19รอบสุดท้ายนี่ไม่มีนะครับไม่ติดเข้ามาเนาะนะครับผมก็จะประกบ9ให้นะเห็นไหมที่จริงเนี่ยที่ผมพูดเมื่อวานนะครับเห็นไหมผมพยายามประกบ9มาถึง3ตำแหน่งนะครับ9มาจริงๆด้วยนะครับ9มาทุกรอบเลยนะครับสำหรับวันนี้มาหลักร้อย2รอบแรกนะครับแล้วก็มาหลักหน่วยล่าง2รอบสุดท้าย นะครับเหมือนเขียนไว้เลยนะครับเนาะทีนี้มาดูกันนะครับของวันที่10นะครับมาดูเลขมงคลของวันที่10กัน วันที่10นะครับ เดือน3ปี65เป็นวันที่178นะครับ ก็จะไล่เหมือนเดิมนะครับ ไล่ให้เหมือนเดิม เด่น4ตัวนะครับมีตัวไหนนะครับเด่น4ตัวมีตัวไหนบ้าง8ตัวแรกนะครับ2นะ8 2 3 8 2 3 1นะครับประกบนะครับ8 7 8 9 8 3 27 24 29ส่วนเลข3 37ขาดไม่ได้นะครับ35 36วันนี้ก็36มาตั้ง2รอบนะครับ36 63พรุ่งนี้จะมาหรือเปล่า17 18 19นะครับ เลขที่ประกบยากที่สุดก็คือเลข1กับเลข0นะครับกำลังมันหาตัวที่จะมาคู่กับเขาอะยากนะครับ บอกได้เลยเลข1กับเลข0เนี่ยนะครับ3ตัวนะครับ148 189 489 289 689นะครับมานี่ทีนี้สำหรับเวลานะครับเวลา เราไม่ต้องไปฟิกเวลาก็ได้นะครับบางคนก็อยากให้เขียนเวลาผมก็เขียนให้นะครับ 19:00 เลข1นะครับ เลข อันนี้ 18:00 นะครับ 17:00 กับ 18:00 นะครับ8กับ3นะครับ8กับ3 18:00 นะครับ นี่ก็17ไม่ใช่ออก28นะไม่ได้เอา28มาเนี่ยนะครับระวังดีๆนะครับไม่แน่เหมือนกันแหละนะครับเนาะ ก็ เลข2นี่ 17:00 นะครับเลข8นี่ 18:00 กับ 17:00 ตัวเดียวก็คือเลข8 เมื่อวานตัวเดียวก็คือเลข8ก็มานะครับ วันนี้วันที่10นะครับตัวเดียวก็คือเลข8เหมือนเดิมจะมาหรือไม่นะครับก็ ไม่อาจทราบได้นะครับนำตัวเลขไปใช้ให้เกิดความมงคลนะครับผมไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกด Subscribe ด้วยนะครับขอบพระคุณและสวัสดีครับ